โดยสำนักข่าวประชาสัมพันธ์รายงานบอกว่านะครับราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ณวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาของสัปดาห์ก่อนนะครับ น้ำมันเบนซินราคาแพงสูงสุดคือประเทศสิงคโปร์ครับราคาลิตรละ แปดสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ อันดับหนึ่งครับแพงสูงสุดได้แก่สิงคโปร์ราคาลิตรละ แปดสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์อันดับสองได้แก่ประเทศสปป.ลาวครับราคาลิตรละ หกสิบ บาทหกสิบแปด สตางค์อันดับสามกัมพูชาราคาลิตรละ ห้าสิบสองบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับอันดับสี่ได้แก่ฟิลิปปินส์ราคาลิตรละ ห้าสิบเอ็ด บาทยี่สิบหก สตางค์อันดับห้าได้แก่เวียดนามราคาลิตรละ สี่สิบหก บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์อันดับหกได้แก่ประเทศเมียนมาครับที่แพงสูงสุดอันดับหกได้แก่เมียนมาลิตรละ สี่สิบสี่ บาทเก้าสิบห้า สตางค์แล้วก็อันดับเจ็ดได้แก่ประเทศไทยครับราคาลิตรละ สี่สิบสี่ บาทหกสิบห้า สตางค์อันดับแปดได้แก่อินโดนีเซียนะครับราคาลิตรละ สี่สิบสาม บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์แล้วก็อันดับที่เก้าได้แก่ มาเลเซียครับราคาลิตรละ สิบหก บาทห้า สตางค์ ถูกสุดก็คือประเทศบรูไนครับราคาลิตรละ สิบสาม บาทยี่สิบห้า สตางค์ครับเพราะว่าสองประเทศนี้เขาก็พูดตามตรงเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันนะครับเป็นราคาที่เปรียบเทียบแล้วแพงสุดคือสิงคโปร์ครับลิตรละ แปดสิบสาม บาทยี่สิบห้า สตางค์เฉพาะเบนซินนะครับ ส่วนดีเซลนะครับ ราคาน้ำมันดีเซลแพงสุดก็อันดับหนึ่งได้แก่สิงคโปร์ครับราคาลิตรละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทอันดับสองฟิลิปปินส์ราคาลิตรละ ห้าสิบเอ็ด บาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์อันดับสามกัมพูชาลิตรละ สี่สิบหก บาทห้าสิบเก้า สตางค์อันดับสี่ได้แก่ลาวครับ สี่สิบหก บาทสามสิบหก สตางค์อันดับห้าอินโดนีเซีย สี่สิบหก บาทห้า สตางค์ อันดับหกได้แก่ เมียนมาครับลิตรละ สี่สิบสี่ บาทห้าสิบแปด สตางค์อันดับแปดได้แก่เวียดนามครับนะฮะ เอ่อโทษทีฮะ สาม หก เจ็ด อันดับเจ็ดได้แก่เวียดนามครับลิตรละ สามสิบเก้า บาทนะครับสิบเอ็ด สตางค์ แพงสุดอันดับแปดได้แก่ประเทศไทยครับราคาลิตรละ สามสิบสอง บาทเก้าสิบสี่ สตางค์อันดับเก้าได้แก่มาเลเซียราคาลิตรละ สิบหก บาทแปดสิบสี่ สตางค์และก็ถูกสุดคือบรูไนราคาลิตรละ สอง บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ นะฮะ ราคาเอ่อลิตรละ เจ็ด บาทครับเจ็ด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ เอาเป็นว่าไทยเรานะครับดีเซลนี่ไทยเราถูกสุดอันดับที่สามของอาเซียนครับและก็เบนซินไทยเราถูกสุดอันดับที่สี่อันดับที่สี่ของอาเซียนนะครับถ้าเผื่อสรุปแล้วนะครับนี่คือสถานการณ์น้ำมันถ้าเผื่อเปรียบเทียบกันระหว่างนะครับราคาน้ำมันกับไทยเอ่อระหว่างไทยกับอาเซียนนะครับเราอยู่ตรงไหนของอาเซียนครับนี่เป็นข้อสรุปนะครับจากทางด้าน จากทางด้าน ราคาน้ำมันเปรียบเทียบในกลุ่มอาเซียนครับ ขอบคุณนะครับทางด้านคุณเรืองศักดิ์ตีราชขอบใจท่านหลายๆสันครับ <laughs> และก็ทางด้านท่านคสชสุชีพก็สวัสดีครับอาจารย์นุภานะครับสวัสดีกันเช่นเดียวกันครับท่านคสชสุชีพพัดทองติดตามชมทั้งเช้าแล้วก็บ่ายด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ นี่คือราคาน้ำมันนะครับที่นำมาฝากกันในบ่ายของวันนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าระหว่างไทยกับอาเซียนนะครับเรามีความแตกต่างกันอย่างไรของเราก็ย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ น้ำมันดีเซลประเทศไทยราคาถูกที่สุดอันดับสามของอาเซียนลิตรละ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์ส่วนน้ำมันเบนซินไทยเราถูกสุดอันดับที่สี่ของอาเซียนครับลิตรละ สี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ครับแพงสุดได้แก่สิงคโปร์ลิตรละ แปดสิบสามบาทยี่สิบห้า ดีเซลแพงสุดก็คือสิงคโปร์ลิตรละ เจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ ก็คงจะให้เห็นฐานของน้ำมันว่าราคาแตกต่างกันอย่างนี้ครับนะฮะ